ดูนะคะ ไอ้เจ้าแสบ อยู่คนเดียว น้องเสียชีวิตแล้วเสียเมื่อเช้าเนาะ น้องเสียแล้วน้องป่วย น้องหายใจได้ครึ่งเดียว ร้องไห้หมดน้ำตาไปหลายกระบุงอยู่ วันนี้ไอ้เนี่ยไอ้หัวดื้อเนี่ย ไปลงไอ้น้ำขี้โคลนมา จับอาบน้ำดื้อจริงๆ เอาโดด เอ้า ขาด ขาดมุ้งแม่ขาด เอา ทำไง โดด อุ้ย ได้หวาได้หวา เฮ้ย ได้หวา ไม่หยังหวา อ่ะ ต่อ มุ้งที่เป็นรูๆนี่เป็นฝีมือเขา เงี้ย เร็ว ขึ้นมานี่เร็ว หนู เร็ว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  ว้าย ว้าย <laughs> เอานอน นอน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ยอมเลิกนะ เล่นแล้วไม่ยอมเลิกเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยแม่เจ็บ เล่นแล้วไม่ยอมเลิก อุ้ยดูไอ้ปู่อะดูไอ้ปู่ ดูไอ้ปู่ ปู่ใครเนี่ยปู่ใครเนี่ยปู่นี่ปู่ใครนี่ ปู่ใครปู่ใคร อย่าปู่อย่าปู่ อย่าปู่ก็ไม่ได้โมโห จะปู่จะปู่ ไอ้ปู่ใครเนี่ย เอาปู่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 ใคร จะปู่ใครเนี่ยจะปู่ใคร นี่ปิดไว้ที่มือปิดไว้มือปิดไว้ตะปูอ่ะมือปิดมือปิดปิดตะปูไว้ ปิดไว้แม่บอกปิด สู้เขาไม่ได้ดิสู้เขาไม่ได้ดิโวยวายโวยวายโวยวาย อะไรเราอะไรเรา เอาโอ้โอ้โอ้เจ็บครับ บอกว่าเจ็บแล้วเขาจะปล่อย เล่นคนเดียวไม่เล่นด้วยแล้ว แค่นี้ก่อนนะจ้า